สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ 100% ชนิดเข้มข้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับดิฉันพัชรากันที่มากันเช่นเคยนะคะแน่นอนค่ะว่ารายการกล้าท้ารวยออกอากาศทางช่อง INTV ทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราแบบนี้ได้ค่ะและกล้าท้ารวยนะคะเราได้พูดถึงเรื่องราวของการทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จกับ New KC Life ในรูปแบบโฉมใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมรวมไปถึงมีผู้บริหารเข้ามาทำงานแม่ทีมต่างๆลูกทีมต่างๆที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายได้อย่างแน่นอนค่ะและวันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในการทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จซึ่งท่านนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจขายตรงรวมถึงเป็นนักพูดที่ดีเลยแหละค่ะคุณผู้ชมที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือทางด้านของคุณณัฐพลสัจจะพิทักษ์ชัยหรือว่าณเมืองนนท์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมาพูดคุยกับคุณณเมืองนนท์ค่ะซึ่งเรามีประเด็นต่างๆมากมายที่ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับโฉมใหม่รูปแบบใหม่การเป็นผู้นำที่ดีจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างวันนี้ค่ะจะมาพูดคุยถึงเรื่องสิ่งที่ทำให้ยอดขายตกต่ำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็
ครับ ครับ
หลายท่านนะคะหลายบริษัทนี่จะหวาดกลัวกันมากค่ะถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้ยอดขายตกต่ำค่ะอาจารย์มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงที่ต้องกังวลบ้างคะ
ครับ แน่นอนครับผู้บริหารนะครับที่กังวลมากที่สุดคือยอดขายตกต่ำ
ค่ะ อืม
ทั้งผู้ประกอบการก็ดีผู้บริหารก็ดีเพราะถ้ายอดตกต่ำเมื่อไหร่หมายถึงว่านะครับผลการประกอบการลดลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้ไม่สำลิดผลในการดำเนินธุรกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นฮะ
น่ากลัวมากอืม
นี่หลักๆของสิ่งที่ทำให้ยอดขายตกต่ำเนี่ยนะครับก็คือมีด้วยกันไม่กี่ข้อ
ค่ะ อืม
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องหลักๆเลยนะครับที่สามารถจะทำให้
หลักๆเลยนะคะ
ไม่สำลิดผลในการประกอบธุรกิจ
ค่ะ
นะครับข้อที่หนึ่งคือเครื่องมือครับ
เครื่องมือ
ข้อที่หนึ่งคือเครื่องมื
เครื่องมืออืม
อสื่อสารติดขัดฮะ คือประเภทบริษัทเครื่องมือสื่อสารติดขัดติดต่อไม่ได้โทรศัพท์โทรเข้าสำนักงานก็โทรไม่ได้
ค่ะ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตล่ม
อินเทอร์เน็ตล่มระบบสื่อสารสารสนเทศต่างๆติดต่อไม่ได้เลย
ค่ะ
ระบบคอมพิวเตอร์ hang ตลอด
โอ้โหน่ากลัวเลยค่ะอาจารย์งี้
นะครับระบบการเช็คคำนวณคอมมิชชั่นล้าสมัย
เหมือนอุปกรณ์ยังไม่พร้อมอืม
นะครับล้าสมัยฮะคือไม่สามารถ real time ไม่สามารถ
ค่ะ
real time เดี๋ยวนี้อะไรต้องเร็วฮะ
<laughs> ต้องเร็วค่ะ
บางทีอึดอัดยืดยาด
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
นะครับบางทีโปรแกรมเมอร์ก็กักไว้นะครับจะเอาผลประโยชน์เยอะนะกักไว้
<laughs> อันนี้ไม่ดีค่ะไม่ดีอืม
ไม่พัฒนาให้
ค่ะ
นะครับเจรจาต่อรองบางทีมันไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ต้องพัฒนารูปแบบการทำงานที่ให้มันเร็วขึ้นต้องหายก็รู้ดูก็งามตา
อืม ใช่ค่ะอืม ค่ะ อ่า
คือต้องตรวจเช็คให้ข้อโต้แย้งมีระบบอะไรครับตรวจสอบมีระบบโทรศัพท์เข้ามามีการสอบถามต่อติดต่อติ้งต้องเบอร์1ติ๊งต้องเบอร์2เบอร์3เบอร์4ติดต่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่า <laughs> ค่ะ
แล้วก็สำคัญที่สุดนะเครื่องมือสื่อสารอย่าติดขัดฮะเพราะการประสานงานเป็นสิ่งสำคัญในระบบของ
อืม ค่ะ
Facebook ก็ดีในระบบ
ใช่
LINE ก็ดีในระบบของเว็บไซต์ก็ดี
บางทีโทรสั่งสินค้าเช็คสินค้าอยู่ขัดการติดต่ออันนี้ลำบากเลยนะคะ
ใช่ครับ นะ ที่ยอดขายตกประเด็นหลักคือเครื่องมือสื่อสารติดขัด
ค่ะ อืมอันนี้ประเด็น
ทั้งตัวผู้นำด้วยนะ
สำคัญเลยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ทั้งตัวผู้นำด้วยนะและตัวเรื่องของบริษัทด้วยนะ
ค่ะ
ผู้นำเหมือนกันครับบางทีก็ปิดโทรศัพท์หนีฮะ หลอกเขาไว้เยอะปิดโทรศัพท์หนีทำเครื่องมือสื่อสารติดขัดหนัก
<laughs> หลอกไปเยอะหนีเลย โอ
ก็มีปัญหาเหมือนกัน
้ อันนี้ตั้งใจหรือเปล่าอาจารย์บางคน
ก็มีปัญหาเหมือนกันครับนี่คือสรุปโดยรวมคือเครื่องมือสื่อสารติดขัดไม่สามารถตอบข้อโต้แย้งต่างๆได้
ค่ะ อืม ข้อแรกที่สำคัญเลยนะคะ
ปิดหูปิดตาข้อที่2ครับ
ค่ะ
ผู้จำหน่ายหายหน้า
โอ้ยอันนี้น่ากลัวเลยค่ะอาจารย์
นะโดนดึงตัวครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ประกอบการครับนะคือผู้จำหน่ายหายหน้าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มไปค่ายนั้นค่ายนี้ไม่ประสบความสำเร็จจากที่เดิมฮะเพราะที่เดิมเนี่ยนะครับเนื่องจากมันอิ่มตัว
อ่า เริ่มแยกตัวออกไป ค่ะอืม
นะครับเขาเรียกการจัดเค้กหน้าเค้กโดนปาดหมดแล้วปาดกินหมดแล้ว
<laughs> ปาดหมดแล้ว
ปาดกันกินหมดแล้วคือปาดกันมั่วหมดแล้วไงแล้วก็ไม่พัฒนาอะไรเลยครับผู้จำหน่ายก็เริ่มแล้วครับบาง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีก็หายหน้า
หายหน้าเลย
มันมีบางคนเนี่ยนะครับพอที่ไหนเขามีหน้าเค้กหวานๆก็ไปรวมตัวกันอีกทีนึงไปคัดสรรจัดสรรผลประโยชน์กันที่ไหนมีผลประโยชน์จ่ายดีก็ไปรวมตัวกันเหมือนกัน
ค่ะ อ่า ก็ไปอืมแต่พอหมดประโยชน์ก็ย้ายไปที่อื่นต่ออืม
นะครับ หมดประโยชน์ก็ย้ายไปที่อื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนักลงทุนเขาไม่ได้เป็นแบบผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะถ้าผู้ประกอบการเนี่ยมันหนีไปไหนไม่ได้ไงหายหน้าไหนไปไหนไม่ได้ไง
อ่า ค่ะอาจารย์
เพราะว่าหนึ่งมันจดทะเบียนพาณิชย์
อ่า
สองมันจดทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเราตึกเราก็ต้องอยู่คงอยู่ถูกไหมฮะอะไรต่างๆมันคงอยู่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกนิติกรรม
ค่ะ อืม
ตลอดทั้งปีเขาเรียกภาระผูกพันฮะ
ภาระผูกพัน
เพราะเราต้องเสียภาษีผู้ประกอบการต้องเสียภาษีต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยราชการเนี่ยมันหนีหายไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ไงแต่
ค่ะ <laughs> ต้องอยู่
ผู้จำหน่ายเนี่ยมันหนีได้ไง
ค่ะ อ่า
วันนี้เบื่อหน้ามากก็หนีหายไปอยู่ค่ายอื่น
อ่า
นะครับหนีหน้าหายไปนะครับเหตุผลที่เขาหนีก็มีหลายสาเหตุอาจจะเกิดเรื่องของส่วนตัวอาจจะเกิดเรื่องของทำตัวเอง
อ่า ค่ะ
กับคนอื่นทำตัวเองก็คือว่าไปสร้างหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม อันนี้ก็เกิดจากตัวเองทั้งนั้น
นะครับไปทำผิดรูปแบบไปลดแลกแจกแถมขายใต้ดงใต้ดินบิดเบือนของแถมยิ้มแย้มไม่เป็นไปหลอกลวงเข้ามาเอาเงินเข้ามาแล้วไม่นำยอดมาส่งบริษัทเอาไปใช้เองอะไรเองไปหมุนก่อนจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าบ้านค่ารถไปใช้ก่อนเอาเงินเข้าไปใช้ก่อนไง
ค่ะ อ่า เอา ค่ะอืม
แล้วก็ไม่มีเงินมาคืนเขาเขาทวงถามก็อยู่ไม่ได้ก็หนีไป
โอ้โห ก็ดึงหนีไป
นะครับหรือไม่ก็อีกรูปแบบหนึ่งบริษัทก็มีปัญหา
<laughs> อ่า ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นรูปแบบอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมันหลายปัจจัยแต่ที่แน่ๆเราทำยังไงไม่ให้ผู้จำหน่ายหายหน้าเนี่ยเราก็ต้องดึงเขาไว้ให้อยู่ฮะ
หลายปัจจัย ค่ะ
โดยรักษาเขาไว้ให้ได้โดยจัดแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะครับเลี้ยงดูอย่างดี
อืม
นะครับก็คือให้โปรโมชั่นอัดฉีดต่างๆให้เขาอยู่
อ่า
นะครับให้เขาอย่าไปไหนครับนี่คือ2ผู้จำหน่ายหายหน้า
ค่ะข้อที่3นะคะอาจารย์
3ครับประชาสัมพันธ์ไม่ดีฮะ
โอ้โหอันนี้แย่เลยค่ะ
การประชาสัมพันธ์ไม่ส่งเสริมการตลาดเลยครับไม่พยายามแจ้งข่าวสารนะครับไปส่งข่าวสารแต่เพียงผู้เดียวไปอยู่กับผู้นำเพียงคนเดียวนะครับมันไม่ได้ฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
คือการทำงานตรงนี้มันต้องลงไปสู่รากหญ้ามันต้องวิ่งลงไปสู่รากหญ้าให้รากหญ้าเนี่ยกระจายออกไปอย่าไปยึดติดผู้นำครับรางวีรางวัลอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆเงินลดแลกแจกแถมให้เอาไปรากหญ้าทำงานครับ
ต้องมีการกระจายต่างๆอืม ค่ะ ค่ะ
ต้องให้รากหญ้าเขาทำงานให้เขามีกำลังใจพอรากหญ้าเขาทำงานข้างบนมันได้อยู่แล้วผ้นำไม่ต้องไปห่วงครับผู้นำยังไงเนี่ยได้อยู่แล้วแต่ผู้นำก็ต้องมาปฏิบัติงานเขาเรียกมาอยู่ในหน้าที่มาให้ความรู้มาเป็นเขาเรียกสักขีพยานมาคอยเชียร์มาคอยให้กำลังใจคุณมีหน้าที่บริหารแล้วเนี่ยก็ต้องมาร่วมบริหารเขาเรียกจัดคนไปบริหารเขาเรียกใช้คนให้เป็น
ใชู่ อืม อื ม ค่ะ ใช้คนให้เป็นเหมาะกับหน้าที่การงานอ่า
คุณต้องมีไปดูแลไปจัดประชุมแล้วคุณก็จะหยุดการสร้างงานคุณต้องมีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
PR บริษัทเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์นะครับภาพลักษณ์ของบริษัทการนโยบายต่างๆกลยุทธ์ต่างๆเวลาเราประชุมมาแล้วเราก็เอาตรงนี้ไปกระจายออกสู่ทีมงานด้านล่าง
อ่า
นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวออกไปนะครับข่าวดีอะไรแบบนี้นะครับข่าวดีบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ 1แถม1นะครับซื้อวันนี้500คะแนนอย่าง
ค่ะ อืม
New KC Life นะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษก็คือข่าวดีแล้ว
ข่าวดีเลยค่ะ
ซื้อ 500คะแนนครับรับไปเพิ่มเลยครับอีก500บาทนะ
500 บาท
ไม่เกี่ยวกับค่าสปอนเซอร์ปกติ 100% นะฮะจากคะแนน
ไม่เกี่ยวนะคะคุณผู้ชมไม่เกี่ยว
ถ้าแนะนำ 2,000 คะแนน
ค่ะ
รับไปเลยครับ 2,000 บาทนะถามวันนี้คุณทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าท้าเลยครับกล้าท้ารวยฮะทำได้ไหม
2,000 บาท <laughs> อ่า ทำได้ก็รับไปเลยนะคะ
ทำได้รับไปเลยครับวันนี้เราให้เลยไม่ต้องมานั่งของง้อตื้อใครเพราะผมเชื่อว่าทุกคนไม่ขอไม่ง้อไม่ตื้ออยู่แล้วไม่อยากขอบริษัทอายฮะบางทีจะมาขอเงินบริษัทเขาอาย
อืม ใช่ค่ะ ทำเองดีกว่าได้ไปเต็มๆค่ะ
อายแต่เราเลยเราจัดโปรโมชั่นเอางี้ละกันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เงินใช้เอาไปเลยครับแนะนำ500คะแนนเอาไป500บาท
อืม
แถมมีสะสมอีกนะคุณแตงโม
สะสมได้ด้วย
สะสมครบนะครับ 30,000 บาทเอาไป 5,000 นะ
ใช่ค่ะ
100,000 ก็ไปอีก 50,000 นะครับถ้าครบ
อืม
500,000 ก็ไป 500,000 บาทเลย
500,000 อืม
นะครับเดือนนี้เราจัดโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษเลย
มีแต่ได้กับได้หลายช่องทางเลยค่ะอืม
ครับนี่คือเหตุผลฮะ งั้นข่าวประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีครับต้องรีบประชาสัมพันธ์ข่าวออกไป
ค่ะ อืม
เพราะเราสินค้าดีมีทีวีช่วยอยู่แล้วนี่ข้อที่3นะข้อที่
ข้อที่สี่กันบ้าง
4 ยอดขายตกโอ้โหอันนี้สำคัญมากครับมีปัญหาภายในฮะ
<laughs> ปัญหาภายในค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ภายในมดลูกนะฮะ ไม่ใช่ภายในมดลูกนะภายในองค์กรครับ
<laughs> ภายในองค์กรภายในบริษัทนะคะเออ
นะครับแต่ถ้ามีปัญหาภายในครับ
ค่ะ
B1 นะ เอาไปรับประทานสำหรับสุภาพสตรีครับเอา
<laughs>
B1 ไปรับประทานเอา Fit to You ไปฟอกถูไถ
ค่ะ
นะครับไปชำระล้างร่างกายนะครับที่กระชับร่างกายนะครับภายในช่องคลอดของเราอันนี้คือสำคัญมากนะฮะก็คือถ้ามีปัญหาภายในเกิดจากอะไรครับทะเลาะกันอย่างพูดไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะคนในองค์กรเอง
ทะเลาะกันนะครับ เจ้าของ ผู้บริหาร
ค่ะ
หรือไม่ก็ผู้นำมั่วกันในองค์กรครับนะครับไปผัวมีเมียน้อยน้อยมีผัวมีเมียน้อยนะครับมีภาระมีเพศสัมพันธ์มีอะไรกันทะเลาะเบาะแว้งกันตบตีกันหน้าบริษัทยกมาตบตีถ่ายอะไรก็ถ่ายคลิป
อืม ค่ะ <laughs> คลิปวิดีโอ
ลง YouTube ฮะประจานกันตบตีทำให้บริษัทเสียชื่อเสียง
ค่ะ อืม
นะครับนักข่าวไปนักข่าว NNTV ไปถ่าย
อ่า
ลงสื่อโฆษณาทำให้เสียชื่อเสียงนักข่าวมาเยอะ 3 5 7 9มาถ่ายตบตีกันบริษัทนิวเกซีไลท์นะอะไรเงี้ยตบตีกันอะไรเงี้ยไม่ได้ฮะ
ใช่ค่ะ อืม <laughs> อันนี้ก็ไม่เหมาะสมไม่ดีเลยค่ะ
หรือบริษัทอื่นๆก็แล้วแต่นะครับคือ
อืม
อย่างนี้สำคัญมากมีปัญหาภายในครับผัวเมียหลวงเมียน้อยทะเลาะกัน
หรือลูกน้องกับเจ้านายต่างๆอ่า
นะครับมา การบริหารการเกินเงินต่างๆอีกคนมาก็เอาเงินไปอีกคนนึงก็เอาเงินไปเอาไปใช้เงินออกนอกระบบ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้ออีนิดอีหน่อยไม่เหลือเลยครับ
<laughs>
เงินก็หมดไปจบข่าวฮะคือปัญหาภายในทะเลาะเบาะแว้งผู้นำก็ทะเลาะกันแย่งผลประโยชน์
ค่ะ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
นะครับอยากจะเข้าประชิดติดตัวเจ้าของติดตัวผอ.นะครับเข้าไป
อืม
อะไรครับไป อยู่ใกล้ชิดนะครับไปใกล้ชิดเลียแข้งเลียขาอะไรต่างๆบางทีถ้าหากว่าไม่มีสภาวะผู้นำก็ไปออห่อหมก
อืม
ก็ทำให้เกิดความลำเอียงเกิดความเขาเรียกเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
ใช่ค่ะ
นะครับคนดีไม่เอาเอาคนไม่ดีเข้ามาอันนี้คือสำคัญมากครับสภาวะผู้นำผมพูดไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วนี่คือมีความสำคัญนะ
เป็นปัญหา ใช่ค่ะสำคัญมาก ถ้ามีปัญหาปุ๊บนี่ทำให้การทำงานภายในองค์กรนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะอาจารย์
ถูกต้องฮะ ครับ มันหมดเลยฮะถ้าปัญหาภายในนี่หรือล่มสลายเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผู้บริหารก็ไม่ทำงานครับวันๆเนี่ยเหมือนกับไม่บริหารราชการเลยไงไม่บริหารราชการเลยครับวันๆก็มัวแต่อยู่อะไรนะครับอยู่สิ่งที่
น่ากลัวมาก <laughs> ค่ะ
บำเรออยู่กับการมาคุณอยู่กับการดื่มเหล้าดื่มสุราไม่บริหารราชการใช้แต่งบประมาณ
อ่า ค่ะ
แน่นอนครับอย่างนี้ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจ investor นักลงทุนเนี่ยเขาก็ต้อง recut ออกต้อง reject ฮะ
อืม ค่ะ รีเจ็คออกเลยอืม
ต้อง reject ออกเพราะฉะนั้นปัญหาภายในมันมีองค์ประกอบเยอะครับมันอยู่หลายเรื่องครับบริษัทขาดทุน
ค่ะใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล
ซื้อขายแล้วไม่ได้กำไรประชาสัมพันธ์ไม่ดีมีการขาดทุนก็สามารถที่จะทำให้มีปัญหาภายในได้เพราะสภาพคล่องมันไม่มี
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าก็จะมาตัดนะครับมาตัดหน้าบริษัทมาเตรียมตัดแล้วไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าเขาก็ติดค่าเช่าติดค่าของสั่งของเข้ามาแล้วยังไม่จ่ายตังค์
อ่า <laughs> อ่า เงินเดือนลูกน้องบางทียังไม่จ่าย
คอมมิชชั่นก็ค้าง พนักงานก็หมดกำลังใจเพราะว่าคอมมิชชั่นไม่จ่ายเอาเงินไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ก่อนไปซื้อรถซื้ออะไรก่อนเพราะเงินเป็นของสมาชิกเขา
เออใช่ โอ้โห ลำบากเลยค่ะอาจารย์
แล้วเงินไปใช้หนี้สินเก่าอยู่บางทีผู้ประกอบการก็ไม่มีวิสัยทัศน์
อืม
เคยมีชื่อเสียงที่ไม่ดีมาจากที่อื่น
ค่ะ
แล้วก็ไปชุบตัวมาฮะ
อืม
หลายๆคนก็ชุบตัวมานะ
ชุบตัวเลยนะคะ
ไปชุบตัวมาใหม่จากเป็นคนไม่ดีมาชุบตัวดีนะครับ
อ๋อเหมือนการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง
หลายๆคนก็ชุบตัวจากของเราก็มี
ค่ะ เอ
มาชุบตัวจากรายการเรานะมาชุบตัวมาออกรายการเราไปก็หลายคนมาชุบตัวทำเสแสร้งแกล้งเป็นคนดีบอกไม่มีคนใหม่บอกไม่มีคนใหม่
อ ค่ะ <laughs> เออ ค่ะ
เสแสร้งแกล้งบอกเราไม่มีคนใหม่แล้ว
ไม่มี <laughs> เออ
ไม่มีคนใหม่ไม่ได้ฮะบางทีเป็นอย่างนั้นนะนี่คือปัญหาภายในที่เกิดขึ้น
ค่ะ ปัญหาภายในอ่า
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันต่อกับรายการกล้าท้ารวยค่ะ